สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง 1 1 Asia ไปติดตามสถานการณ์ในรัฐฉานเหนือกันต่อนะครับ ล่าสุดนะครับจากการที่กองทัพตะอางหรือ TNLA ได้ยึดฐานทัพพม่า ก็มีรายงานข่าวล่าสุดออกมาอีกนะครับว่าได้มีการเผยภาพข่าวการยึดอาวุธขนาดใหญ่จำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่ ปืนครก อาวุธชนิดต่างๆ ในขณะเดียวกันก็มีรายงานข่าวว่าสภาทหารได้มีการทิ้งระเบิดใส่พลเรือนทำให้ได้รับความเสียหายและมีผู้เสียชีวิตด้วย เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 2566 สำนักข่าวท่าขี้เหล็กนิวส์รายงานว่า จากการที่เมื่อวันที่ 15 ธันวาคม 2566 กองทัพปลดแอกแห่งชาติตะอางหรือ TNLA ได้ยึดฐานทัพทหารพม่าทั้งหมดภายใต้การบังคับบัญชาของผู้บัญชาการกองพลที่ 101 ของสภาทหารในเมืองน้ำซาน โดย TNLA ได้เริ่มโจมตีค่ายทหารที่น้ำซานในวันที่ 10 ธันวาคมที่ผ่านมาระหว่างปฏิบัติการ 1027 และในวันที่ 15 ธันวาคมที่ผ่านมา ค่ายของสภาทหารพม่าสำนักงานทุกแผนกรวมทั้งสถานีตำรวจถูกยึดครอง รวมทั้งปืนใหญ่ปืนครกของสภาทหารและอาวุธชนิดต่างๆทุ่นระเบิดกระสุนและอุปกรณ์ทางทหารจำนวนมาก รายงานข่าวระบุด้วยว่าในขณะที่ TNLA กำลังโจมตีฐานทัพที่น้ำซานของสภาทหารพม่าชาวบ้าน3รายของเมืองน้ำซานถูกสังหารอันเป็นผลจากการโจมตีโดยสภาทหารโดยมุ่งเป้าไปที่พลเรือน โรงเรียนเมืองน้ำซานได้รับความเสียหายจากอาวุธหนักความเสียหายจากเครื่องบินทิ้งระเบิดและมีรายงานว่าบ้านพักอาศัยมากกว่า 40 หลังได้รับความเสียหายจากการโจมตีทางอากาศและบ้านพักอาศัย 14 หลังถูกเพลิงไหม้นอกจากนี้ทหารของสภาทหารเสียชีวิตกว่า 60 รายและทหารของสภาทหารกว่า 30 รายตกเป็นเชลยศึกพร้อมตำรวจ 64 นายและสมาชิกในครอบครัว 25 รายด้านสำนักข่าวจินดาวินนิวส์รายงานเพิ่มเติมว่าคลังแสงที่ยึดได้ประกอบด้วยปืนครกหลายกระบอกซึ่งต้องใช้รถบรรทุกหลายคันในการขนส่งเนื่องจากมีขนาดใหญ่การยึดอาวุธขนาดใหญ่นี้ตอกย้ำความอ่อนแอของรัฐบาลทหารพม่าและความเข้มแข็งอย่างต่อเนื่องของขบวนการต่อต้านในประเทศและได้เน้นย้ำถึงขีดความสามารถของ TNLA และกลุ่มต่อต้านติดอาวุธอื่นๆในเมียนมา ครับอย่างที่สำนักข่าวจินดวินนิวส์ระบุนะครับว่า ในการยึดอาวุธขนาดใหญ่นี้ตอกย้ำถึงความอ่อนแอของรัฐบาลทหารพม่า และความเข้มแข็งอย่างต่อเนื่องของขบวนการต่อต้านในประเทศเมียนมาและนี่อาจจะเป็นสัญญาณนับถอยหลังของรัฐบาลทหารพม่า และรูปแบบสหพันธรัฐที่กลุ่มชาติพันธุ์เรียกร้องก่อนหน้านี้ ก็อาจจะเกิดขึ้นจริงในพม่า ในระยะอันใกล้นี้ก็เป็นได้ครับ